สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Top 10 KB Auto อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมีรถกระบะดีๆ ที่เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้นะฮะ รถปี 2017 มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูครับ รถกระบะที่ผมพูดถึงนะครับ รถคันนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัว MITSUBISHI TRITON 2.4 GLS Limited นะฮะขึ้นชื่อว่า Limited เนี่ยต้องมีของดีนะฮะ รถปี 2017 ใช้ไมล์ไปแล้ว 90,000 กิโลเมตรนะครับ ตกเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ปีละ 18,000 กิโลเมตร เกือบจะ 20,000 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่ารถคันนี้เนี่ย สภาพโดยรวมเนี่ยผมพูดได้เลยว่าดูดีและน่าเอาไปใช้ มีกล้องแถมมาให้ด้วยนะ กล้องที่ไว้สำหรับ record เวลาเราขับรถ เดินทางอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วมีกล้องถอยหลังด้วยนะฮะ ตัวจอเป็นจอ DVD นะ สภาพรถนะฮะสวยงามนะ เป็นรถมือแรกออกจากห้างนะฮะ เป็นขับ 2 นั่นเองนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ Book Service ครบนะครับ และราคาเนี่ยถือว่าประหยัดมากนะราคาตอนนี้เหลือเพียง 568,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจเจ้าตัวกระบะคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB Auto นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรีวิวรอบคันละกันว่ารถเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่นะครับมาดูตัวรอบคันกันบ้างดีกว่านะครับไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะฮะเห็นไหมมีไฟ Daytime Running Light นะครับตาเปล่าเนี่ยผมมองเห็นเลยนะว่าตรงนี้นะสภาพมันเริ่มเหลืองแล้วนะครับแต่ว่าใน GoPro เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็รีวิวตามความจริงเลยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบแนวตั้งเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ไฟด้านซ้ายนะครับดูตรงนี้เริ่มอมเหลืองแล้วนะฮะสำหรับรถ 5 ปีนะฮะรถปี 2017 ถือว่ารถคันนี้น่าจะใช้งานขับรถตอนกลางคืนบ้างสู้แดดบ้างอะไรบ้างนะครับรถกระบะไว้ใช้ขนของนั่นเองสปอตไลท์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างมีตะข่ายกันความร้อนระบายความร้อนนั่นเอง ชุดกันชนอยู่ด้านล่างเป็นแบบโครเมียมและอันนี้สปอตไลท์นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อแม็กหน่อยดีกว่าล้อแม็กด้านหน้าสภาพผ่านการใช้งานมาไหมดู สภาพสวยงามนะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้ยางของ Bridgestone ยางปี 2018 นั่นเองนะครับคันนี้ ขอบ 17 นะฮะ ดูสภาพลงแว็กลงอะไรให้เรียบร้อยนะดูดอกยางอีกที ดอกยางสวยงามนะครับผมกระจกนะครับเป็นสีโครเมียมสะท้อนแสงเห็นตัวผมเลยเห็นไหมและมีไฟเลี้ยวนะฮะ เราก็มีกันสาดนะครับนี่กันสาดข้างในผมมองเห็นเป็นสีฟ้าด้วยแต่ความจริงแล้วมันคือสีขาวนั่นเองแต่พอมันตัดแล้วมันทำให้เห็นเป็นแบบนั้นนะครับสภาพสวยงาม นี่สติกเกอร์ตรงกระจกนะฮะติดอยู่ที่ฟิล์มนะครับ มือจับนะครับเป็นมีปุ่มแบบเหมือน keyless ให้กดเข้าไปได้เลยนะฮะถือกุญแจกดเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับ สภาพกันสาดด้านหลัง All New Triton นะครับสภาพสวยงาม โอเคนะครับเรามาดูกันที่ล้อแม็กด้านหลังกันบ้างดีกว่าด้านขวานะครับสภาพผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยเท่านั้นโอ้โห ยางนะฮะถือว่าใช้งานต่อได้นะครับดู นะยางปี 2018 นะครับสติกเกอร์ Triton Plus นะครับผม ด้านหลังไฟยังโอเคยังสวยงามอยู่นะครับมีโลโก้ตรงนี้นะครับ Clean Diesel นะฮะ โลโก้ Mitsubishi นะฮะไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะครับ กล้องถอยหลังนะฮะแล้วก็โลโก้ไททันตรงนี้นั่นเองนะครับ เปิดหลังให้ดูหน่อยละกัน นี่ พื้นที่ประมาณนี้นะไว้ใช้ขนของนะครับ ปิดนะ โอเคนะฮะ ด้านหลังประมาณนี้นะฮะสติกเกอร์ไททันสองฝั่งเลยนะครับไททันพัทนะครับ เรามาดูกันที่ล้อแม็กด้านหลังด้านซ้ายนะครับ ดูจุกสีเหลืองนะครับล้อแม็กผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับดอกยางจัดว่าลึกนะครับขอบ 17 ยางปี 2018 นะครับ ก็คือยังใช้งานต่อได้นะฮะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับมันแล้วแต่คนนะฮะ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีสติกเกอร์ตรงฟิล์มกระจกนะฮะ อยู่ครบเหมือนกันนะครับสองฝั่งนะฮะ มือจับโครเมียมแบบ keyless นะฮะแล้วตัว กันสาดเหมือนกันนะสีมันตัดกันตรงนี้ถือว่าสวยงามมันทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะฮะตัวรับสัญญาณด้านหน้าเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะครับกระจกนะครับนี่เป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ล้อแม็กด้านหน้าเป็นไงบ้างล้อแม็กด้านหน้าด้านซ้ายสภาพโครเมียมสวยงามดูดีนะฮะตัวยางปี 2018 นะฮะขอบ 17 นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับรอบคันของเจ้าตัวไททันนะฮะ นี่คุณผู้ชมได้ยินเสียงสตาร์ทรถไหมคือเครื่อง 2.4 GLS Limited เนี่ยคือเสียงมันก็ต้องเข้านิดนึงแหละนะและก็ต้องบอกอย่างนี้กันเลยว่าไมล์รถคันนี้เนี่ย 95,560 กิโลเมตรเพิ่มอีก 5,000 ที่ผมพูดไปเพราะผมพูดว่าไมล์ 90,000 ใช่ไหมก็คร่าวๆนะฮะก็ประมาณนี้แล้วมีกล้องแถมมาให้ด้วยตรงนี้นะโหเปิดวิทยุเดี๋ยวเบา volume แป๊บหนึ่งนะครับโอเคแอร์แยกปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับแต่ปรับ อุณหภูมิตรงด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปรับพัดลมทางขวานั่นเองง่ายๆสบายๆนะฮะตัวเมนูเนี่ยก็มีพวกวิทยุ USB นะฮะ iPod DVD Bluetooth อะไรอย่างงี้ง่ายๆนะครับ เข้าเกียร์ R นะฮะรถคันนี้เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้ขับ 2 ที่มีกล้องถอยหลังด้วยเรดาร์เป็นสีเขียวบวกสีแดงนะครับโปรดตรวจสอบความปลอดภัยรอบตัวรถนั่นเองนะครับก็คือตัวรถเป็น body ยาวมากนะครับเวลาจะถอยอะไรเนี่ยดูกระจกด้านข้างดูกระจกด้านหลังดูกล้องถอยหลังอีกทีเพื่อความปลอดภัยแล้วกันนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะ แบบหนังสีดำเลยนะฮะ มีรูระบายความร้อนนะเนี่ยประมาณนี้สภาพเบาะผ่านการใช้งานมาอยู่แล้วรถ 5 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้มีรอยข่วนเล็กๆน้อยๆนะผ่านสภาพการใช้งานมาพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control นั่นเองนะครับ เนี่ยเบาะเป็น manual นี่ดึงได้ตามสบายเลยนะฮะ แล้วก็ push start อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ตัวเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ทางขวานะครับ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าก็อยู่ด้านล่างด้านขวาเหมือนกันคืออยู่ด้านล่างด้านขวาหมดเลยนะไปกระจุกกันอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงคอนโซลด้านข้างเนี่ย มีโดนมานิดนึงตรงนี้ นอกนั้นก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะ เรียบๆ USB อยู่ตรงนี้นะครับไฟติดปกติ มีที่เก็บแว่น มาครับมาดูกันที่ห้องเครื่องของเจ้าตัวกระบะไททันกันดีกว่านะครับรอยน็อตดูดิรอยน็อตฝากระโปรงด้านขวานะฮะสีขาวมุกเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยเคลือบมานะฮะนี่สติกเกอร์มอกนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับแผ่นกันความร้อนในตอนแรกน่าจะเป็นสีเหลืองแต่โดนกัดไปโดนกัดมาดูสภาพ เป็นแบบนี้นะฮะอ่ะเราไล่โค้งจากด้านล่างขึ้นไปนะฮะ นี่รอยเม็ดอาร์ควงกลมนะฮะ สภาพ ฝากระโปรงสวยงามนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะนี่เห็นปะ QC อยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ดู เม็ดอาร์คเยอะเลยนะครับสภาพสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับเม็ดอาร์ควงกลมนะฮะวงกลมสวยงามดูดีนั่นเองนะครับไล่ไปดูจากด้านซ้ายบ้างนะครับตัวน็อตสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแกะรอยแงะนะสภาพโอเคนะฮะถือว่าโอเคด้านแก้มด้านซ้ายนะครับดูตัวน็อตนะฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะนี่ โอเคเลยนะครับ ดู สภาพโอเคนะครับคานหน้าก็ติดน็อตติดอะไรพลาสติกเรียบร้อยนะฮะเราจะเห็นน็อตแค่ตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ห้องเครื่อง 2.4 นะครับคันนี้ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ นอกจากจะเกียร์ออโต้ขับ 2 ขับง่ายนะครับ มีพื้นที่ด้านหลังไว้ขนของเป็นรถกระบะสีขาวมุกเดิมๆนะฮะแค่นี้มันก็ดูดีแล้วนะฮะ และราคาเนี่ยขอย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ ราคาตอนนี้เหลือเพียง 568,000 บาทเท่านั้นนะฮะ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะฮะถือว่าใช้ขนของประหยัดน้ำมันนะฮะและแรงม้ามี 181 แรงม้ากับแรงบิดที่ 430 นิวตันเมตรนั่นเอง โดยรวมถือว่าน่าเอาไปใช้งานนะครับเป็นรถทรงสูงดูดีนะดูมีความแข็งแรงมีพละกำลังละกันนะครับใครสนใจเจ้าตัวกระบะคันนี้นะฮะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB Auto ขายรถยนต์มือ2คันรถคุณภาพนั่นเองนะครับส่วนใครเนี่ยอยากจะ walk in เข้ามาเต็นท์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ search ใน Google Map ก็ได้ว่า KB Auto เข้ามาก็จะเจอที่เต็นท์ของเรามีรถมากกว่า 100 คันเลยนะครับแพลตฟอร์มของเรามี Facebook มี YouTube มี Line @ ฮะ Line @ เดี๋ยวผมขอขึ้น QR code ไว้ให้ตรงนี้นะ ก็เข้าไปสแกนดูประวัติตัวรถแล้วกันนะครับแล้วก็ดูแล้วกันว่าอยากจะได้รถรุ่นอะไรแล้วก็มีประวัติตัวรถดีๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com